ก่อนที่มันจะถึงเชือกหนึ่งสองสามหมัดที่สี่คือหมัดลงหมัดที่สี่คือ ตุ้มแต่เข้าเข้าเข้าโอเค
ยับยับยับขึ้นมาพี่ ยับ
อันเซแรกอ่ะน้องก็ต้อง ปิดซ้ายมา
อ่าเดี๋ยวบอลวัดไปนะ
จะผมเป็นเป็นแทนให้
เตะซ้ายมา
เปิดตัวเดียว ตึ้งแล้วเข้าล่างสุดท้ายตัด
ใจเข้ามาห้าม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 พี่เวียงตัดขาไปเลยพี่เพิ่ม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 
ดึงดึงลึกขาตัดเลยพี่พี่กดคอเขาเลยพี่ ใช่ให้พี่ให้บอกติ๊กก่อน อ่ะให้มันยืนอาจารย์มาดูไหม
สู้เขาครับ
โอเคเข้ามุมเรียกมุมมา
ยักคิ้วอยู่ซ้ายหน่อยนะ
ผมผมเป็นพี่เลี้ยงสอนตัวเอง
สุดยอดเลยครับ
ผมมาได้เหนื่อยพี่
นี่
สบาย สบายแอบถ่ายไปเลย
ดูไม่เหนื่อยดูไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อย ถ้าไม่มีกล้องปุ๊บ <laughs> ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ยังยังพี่
ยังยัง
อย่าไปเองนะ เก่งจริงๆ